พัดลมขนาดเล็กคลิปหนีบแบบพกพา เย็นลงเร็วใน สาม วินาทีระบายความร้อนกันโรคลมแดด ประเภทคลิปหนีบไม่หลุดง่าย ลมแรงเดินทางสะดวกสบายกว่า สิ่งจำเป็นสำหรับกลางแจ้งไอเทมระบายความร้อนไม่กลัวความร้อนอีกต่อไป พกพาสะดวกพัดลมแบบคลิปหนีบเป่าลมเย็นเร็วใน สาม วินาที ชาร์จด้วย USB บางเบามาก ขนาดเท่ากับฝ่ามือและใช้พลังงานต่ำเป่าลมรอบได้ สามร้อยหกสิบ องศา ได้รับประสบความสำเร็จอย่างมากในวันที่อากาศร้อน คุณสามารถปกป้องจังหวะความร้อนได้ด้วยการเป่าลมเย็นสำหรับภายนอกหรือภายในอาคาร ลมแรงไม่ออกเหงื่อเมื่อออกไปข้างนอก ให้เย็นลงเร็วใน หนึ่ง วินาทีด้วยลมแรง ลมแรงมากเป่าได้ สิบหก ชั่วโมง พกพาสะดวกเย็นสบายเหมือนติดแอร์ ระบายความร้อนได้รวดเร็วใน หนึ่ง วินาทีมอเตอร์ความเร็วสูงปริมาณลมขนาดใหญ่